สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูไปยิ้มไปนะคะ วันนี้จะมาไลฟ์สดเป็นครั้งแรกของเพจเลย เพราะว่าจะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวชมร้านหนังสือสุดพิเศษในกรุงปักกิ่งนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของกรุงปักกิ่งค่ะ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่าเอ่ย ขอทดสอบระบบก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสนาสถานีเอิม
以果园为终点的列车即将进站。
<laughs> ขอดูนิดนึงนะคะ สถานีซีตันค่ะ จะเดินทางนะคะ ไปต่อที่จากซีตันก็จะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินสายหนึ่งนะคะ เดินทางไปที่สถานีซีซื่อค่ะ แหม ชื่อใกล้กันเลยนะคะ จะไปเปลี่ยนสายที่รถไฟฟ้าใต้ดินสายสายสี่ค่ะ โอ้ ตอนนี้รถไฟฟ้าใต้ดินมาแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องให้ดูนะ อืม เทียบเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเล่าต่อให้ฟังบนสถานีดีกว่า นี่วันเสาร์แล้วนะคะ แต่ว่าการเดินทางผู้คนก็ยังเยอะแยะเลย โอ้ เสียงกระดิ่งแล้วรีบขึ้นดีกว่า อู้ วันนี้คนเยอะจังเลยอ่ะ เขาจะเดินทางไปที่ไหนกันเอ่ย ก็คงจะไปเที่ยวพักผ่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ อากาศที่กรุงปักกิ่งก็สบายดีมากเลยค่ะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ อากาศกลางวันก็คืออุ่น ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ แต่กลางคืนนี่ต้องบอกว่ายังจะต้องมีเสื้อคลุมนะคะ หนาว ลมยังเย็นอยู่ค่ะ แล้วก็นี่
本次列车终点站是果园，下一站天安门西。
สถา นีต่อไป
This train is bound for 果园。The next station is 天安门西。
สถานีต่อไปนะคะเทียนอันเหมินตะวันตกค่ะ
有去往天安门广场的乘客，请准备下车。 Passengers for Tiananmen Square, please change to Tiananmen. 为了您和他人安全，请您全程佩戴好口罩，感谢配合。乘客您好，二零二二年一月一日起至例行通知停止，一号线地铁站停，请前往。
นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีซีตัน นี่นะคะ ของสายหนึ่ง สายหนึ่งนี่ก็เป็นสายแรกของกรุงปักกิ่งเลยนะคะ แล้วก็สายแรกนี่ก็สร้างขึ้นเมื่อปีคศหกเก้า หนึ่งเก้าหกเก้า นะคะ เป็นสายแรกของปักกิ่งเลย แล้วก็ต่อไปจะเป็นสถานีเทียนอันเหมินตะวันตกนะคะ ที่เราจะไปกัน แล้วก็ไปตะวันออก ไปหวังฟูจิงนี่นะคะ เป็นถนนคนเดินชื่อดังเลย แล้วก็ไปตรงตัน ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะ
列车即将到达天安门西站。
โอ้ โอ้ ขออภัย
We are now arriving at
ต้องดูฝั่ง นี้ เดี๋ยวเราจะ
Tiananmen Xi.
เราจะไปอันนี้ เรามาถึงตรงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปซีตัน เอ๊ะดิฉันขึ้นผิดฝั่งหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันเป็นสีนี้ สถานีต่อไปที่อันเหมือนซีเอ๊ะก็น่าจะถูกนะ โอ้ ขึ้นผิดฝั่งแน่เลยค่ะ เดี๋ยวขอออกไปดูก่อนนะคะ เทียนอันเหมิงซี สถานีต่อไป ต่อไปจะต้องไปตรง โอ้ ขึ้นผิดฝั่งค่ะ ต้องไปรอฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็สายหนึ่งก็จะมีสถานีสองฝั่ง อันนี้ก็ยังถือว่าโอเค เพราะไม่อย่างนั้นถ้าบางสายนะคะ ถ้าขึ้นผิดฝั่งนี่ก็คืออาจจะต้องข้ามกันไป ไกลสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเป้าหมายที่จะไปนะคะ จะต้องไปลงที่ซีตัน แล้วก็ด้วยความที่วันนี้นะคะ วันเสาร์ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ ของปีนี้ตรงกับวันเสาร์พอดีเลย ก็เลยจะชวนแฟนเพจดูไปยิ้มไปทุกท่านนะคะ ไปชมร้านหนังสือสุดพิเศษของกรุงปักกิ่ง ซึ่งเป็นร้านพิเศษแห่งเดียวนะคะ ในปักกิ่งเลยที่จำหน่ายเฉพาะหนังสือวรรณกรรมของปักกิ่งค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ กรุงปักกิ่งที่เก่าแก่หน่อยนึง อยู่ในบรรยากาศบ้านล้อมลานนะคะ แล้วก็จะมีพวกหนังสือเก่า บรรยากาศเก่าๆของกรุงปักกิ่งนะคะ ให้ได้ชมกัน แล้วก็ถือว่าเป็นร้านดังแล้วกัน ก็เลยอยากจะชวนนะคะ พาทุกท่านไปเที่ยวชมด้วยกัน เนื่องในโอกาส ยี่สิบสาม เมษายนเป็นวันหนังสือโลกนะคะ ที่องค์การยูเนสโกกำหนดไว้ค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็คือต้องมาลงเปลี่ยนฝั่งก่อน เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นรถนะคะ อาจจะต้องมีสตินิดนึงนะคะ เลือกฝั่งให้ถูกจะได้ไม่เสียเวลาค่ะ แล้วก็ความพิเศษของร้านหนังสือวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงอ่ะรอติดตามชมด้วยกันนะคะ ตัวหนังสือด้านหลังอาจจะกลับด้านนิดนึงเนาะ มีหน้าฝั่งตรงนั้นนะคะ คนเยอะเลยอาจจะไปเที่ยว สตูดิโอ เดี๋ยวนะคะ สตูดิโออะไรเอ่ย ดิฉันลืมชื่อแล้ว Universal Resort ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดู เพราะว่าฝั่งนั้น ฝั่งเมื่อสักครู่นะคะ ที่คือผิดนี่ สายหนึ่งนี่นะคะ จะไปได้ถึง Universal Resort เลย ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังที่มาใหม่ในกรุงปักกิ่งเลยนะคะ ก็เปิดให้เที่ยวชมมาสักพักแล้ว นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นฝั่งตะวันออก นั่งรถนะคะ ก็คือสายหนึ่งเนี่ย จะเป็นเดินทางจากตะวันออกตะวันตกนะคะ นี่รถไฟใต้ดินมาแล้วค่ะ ว้าว สายหนึ่งนะคะ สภาพ บรรยากาศอาจจะดูเก่านิดนึง เพราะว่าเป็นรถไฟใต้ดินสายแรกของกรุงปักกิ่งเลย เป็นเส้นสีแดงนะคะ ถ้าอยู่ในแผนที่ก็จะเห็นเลยว่าเป็นเส้นสีแดงที่ ทอดตัวในแนวนอนตะวันออกตะวันตกนะคะ การเดินทางของเขา เอ๊ะ ฝั่งนี้คนก็เยอะไม่แพ้กันเลยนะคะ ตอนแรกยังคิดว่าอาจจะดูแบบว่าเบาบางนิดนึง นี่นะคะ ก็คือถ้าจะเดินทาง ขนส่งมวลชนสาธารณะต่างๆ อย่างรถไฟใต้ดินนี่ก็คือบังคับว่าจะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ก็เป็นการป้องกัน ส่วนตัวแล้วก็ส่วนรวมในระดับหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนก็ให้ความร่วมมือกัน ถือว่าเป็นความเคยชิน ในการดำเนินชีวิตในช่วงนี้แล้วก็ว่าได้ค่ะ
本次列车终点站是古城，
อ่าจากเมื่อกี้นะคะ
下一站西单，
รถขบวนเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าหน้าจอจะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ
换乘地铁六号线的乘客，
อันนี้ก็ยังเป็นแบบ
请准备下车。
เหมือนธรรมดาอยู่
Train is bound for
คราวนี้ชัวร์แล้วค่ะว่า
古城。The next station,
ที่จะไปนะคะ
Xidan.
จะไปซี ตันแน่นอนค่ะ
Change here for line four.
สายสี่ซีตันนะคะ
为了您和他人安全，请您全程佩戴口罩。感谢您的配合。
อันนี้นี่คือยังไม่ถึงนะคะ เพราะว่าสถานีที่จะประที่สถานีที่จะไปจริงๆนะคะ ชื่อว่าสถานีซีซื่อ จะต้องไปเปลี่ยนสายนะคะ ที่สายสี่ต่อ ตอนนี้ก็คืออยู่บนสายหนึ่งอยู่ แล้วก็จะพานะคะ ไปชมบรรยากาศ ร้านหนังสือ สุดพิเศษของกรุงปักกิ่งนะคะ ก็คือท่ามกลางบรรยากาศวันวานวันเก่าของกรุงปักกิ่งค่ะ ก็จะมีบรรยากาศบ้านล้อมลาน แล้วก็ที่สำคัญเห็นว่ามีเจดีย์โบราณตั้งแต่สมัยราชวงศ์หยวนอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ และที่จะเลือกไปร้านหนังสือในวันนี้ก็เนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนของทุกปีค่ะ องค์การยูเนสโกนะคะ หรือว่าองค์การเพื่อการศึกษา วัฒ เอ่อ วิทยาศาสตร์ แล้วก็วัฒนธรรมองค์การยูเนสโกนะคะ ได้กำหนดให้เป็นวันหนังสือโลก
列车即将到达
หรือถ้าชื่อจริงๆ จริงๆเต็มๆนะคะ
西单站。
ก็คือวันหนังสือ และลิขสิทธิ์
We are arriving at
โลกก็คือต้องการให้ความสำคัญกับการอ่านหนังสือ
Xidan.
แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของลิขสิทธิ์ผู้ประพันธ์ต่างๆ นั่นเองค่ะ นี่นะคะ ถึงซีตันแล้ว เดี๋ยวไปเปลี่ยนสถานีกันต่อค่ะ ไปสายสี่นะคะ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งสาย นี่บรรยากาศตรงนี้ก็อาจจะดูเก่านิดนึงของสายหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นบันไดขึ้นหรือเปล่า โอ้ เป็นบันไดลง งั้นเราเดินขึ้นแล้วกัน จริงๆบันไดที่ขึ้นนะคะ ก็มีแต่ว่าเมื่อกี้อาจจะเดินผิดฝั่งก็เลยกลายเป็นบันไดที่ลงไป บันไดเลื่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะ สายสีหนึ่งจะเป็นสีแดง ของกรุงปักกิ่งจริงๆรถไฟใต้ดินนี่ก็มี หลายเส้นมากแล้วนะคะ อย่างของสายหนึ่งเนี่ยจำนวน เส้นจากเดิมจากที่สร้างไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ สายแรกเลยตอนนู้นมาถึงปัจจุบันนะคะ ก็มีสถานีเพิ่มมากถึง สามสิบเจ็ด สถานีด้วยกันแล้วค่ะ ไปต่อสายสี่นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีป้ายบอกไว้ ภาษาจีนภาษาอังกฤษนะคะ กำกับไว้ไม่ต้องกลัวเลย นี่สายสี่ ตรงต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าทางออกเนาะ เรายังไม่ออกสถานีเราก็ไม่ต้องไปยุ่งตรงนี้ <laughs> นี่นะคะ สายหนึ่งสายสี่ ระหว่างเดินนี่อาจจะต้องขอดูทางไปนิดนึงนะคะ อืม สายสี่ค่ะ เห็นไหม ป้ายลูกศรก็จะมีบอกตลอดทางเลยนะคะ ระหว่างนี้ที่เดินไปนี่ก็คือ อาจจะต้อง ดูทางนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจเพราะว่าปกติก็จะไม่ได้ นั่งต่อมาสถานีนี้
乘客您好，本站为自助售票试点车站，
แต่ว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ
请您使用自助售票机购票充值。
เป็นวัน หนังสือโลก วันอ่านหนังสือนะคะที่ยูเนสโกเขาตั้งไว้กำหนดไว้ก็
如需帮助，请联系车站工作人员。
เพื่อต้องการ
感谢您的理解与配合，
ให้ความสำคัญกับ
祝您出行愉快。
การ อ่านหนังสือนะคะ รีบเดินนิดหนึ่ง <laughs> เพราะว่าระยะทางเปลี่ยนสายเห็นไหมคะ ของแต่ละสายแต่ละสถานีเดี๋ยวบางทีนะคะ จากสาย A จะไปต่อสาย B เนี่ยจริงๆอาจจะแค่ลงมาแล้วเปลี่ยนฝั่งเท่านั้น แต่หนึ่งกับสี่นี่ ระยะทางเปลี่ยนสายไม่ใช่ใกล้ๆนะคะเนี่ย แต่อันนี้ก็ยังไม่ถือว่าไกลสุดนะ ก็ยังมีสายที่เปลี่ยนแล้วเดินเหมือนแบบว่า <laughs> ข้ามเมืองกันเลยกันทีเดียวนะคะ อันนี้ถือว่ายังโอเคไม่ไกลมาก เป็นระดับกลางๆแล้วกันก็คือต้องเดินหน่อย
请站稳扶好。Please stand firm, hold the handrail.
นี่นะคะ มีคำเตือน ปึ๊บ ข้างหลังไม่มีคนเลย รีบเดินมาเหนื่อยกันนะคะเนี่ย <laughs> นี่ขนาดว่าไม่ได้ไปปีนเขา เพราะว่าช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ หลายๆคนก็จะนิยมออกไปเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดพักผ่อนเนี่ย ก็จะพากันออกไปทั้งครอบครัวเลย แล้วบรรยากาศตอนนี้ของกรุงปักกิ่งก็คือฤดูใบไม้ผลินะคะ ต้นไม้ดอกไม้เนี่ยออกให้แบบสดชื่นมาก เพราะฉะนั้นช่วงเทศกาลชิงหมิงนะคะ หรือว่าเชงเม้งที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือจะเป็นช่วงที่มีวันหยุดพิเศษด้วย นี่ค่ะ สี่นะคะ เราเปลี่ยนมาถึงจุดนี้แล้ว เดินไปกันต่อ ระวังนิดนึงนะคะ จะมีเสียงประกาศเตือนอยู่ตลอด แล้วก็เทศกาลเชงเม้งนะคะ ของที่จีนเนี่ยจะไม่ใช่แค่ จะเป็นช่วงที่ชาวจีน ออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วย เพราะว่าอากาศดีสดชื่นแล้วด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือเป็นวันหยุด โอ้ตรงนี้เห็นไหมคะ การเปลี่ยนสายบรรยากาศคนเยอะแยะเลยทีเดียว เดี๋ยวขอดูฝั่งก่อนนะคะ เพื่อความชัวร์ จะได้ขึ้นไม่ผิดฝั่ง นะคะ จริงๆถ้ามาแล้วสับสนเนี่ย ถ้าดูป้ายก็ดูไม่รู้เรื่องถามคน ข้างๆเนี่ย ทุกคนสามารถที่จะบอกได้นะคะ ที่ฉันเชื่อว่า นี่ อ๋อ โอเค สถานีต่อไปเราจะต้องเลือกไป หลิงฝั่งหลิงจิ้งนะคะ แล้วก็จะไปปลายทางก็คือซีซื่อนี่ หาก่อนเนาะ ของเรา อ๋อ นี่นะคะ ของที่สายสี่ คือดูว่าเราจะไปฝั่งไหน นะคะ เราจะไปฝั่งที่อันเหอเฉียวนี่ อันเหอเฉียวคืออันนี้ เพราะนั้นขึ้นที่ฝั่งซ้าย โอเค รอรถที่ฝั่งซ้ายค่ะ นี่ อันเหอเฉียวนะคะ เราจะไปสายสี่ที่ ไปทางอันเหอเฉียวเป่ ซึ่งอันเหอเฉียวเป่ ระหว่างทางเนี่ยจะมีสถานี ซีซื่อที่เราจะไปนะคะนี่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องต้องเลือกขึ้นรถฝั่งนี้ เห็นไหมคะ เอ้ยโห <laughs> โฟกัสอาจจะเบลอนิดนึง โอเค นะคะ อีกสองสถานีค่ะ แล้วก็เลือกไปฝั่งทางนี้ โอเค รอสักครู่เนาะ ร้านหนังสือที่พิเศษที่ว่านี้นะคะ ที่อยากจะพาทุกคนไปด้วยกันก็คือ วันนี้เป็นวันอ่านหนังสือโลกนะคะ ที่ยูเนสโกกำหนดไว้ องค์การเพื่อการศึกษา วิทยาศาสตร์ แล้วก็วัฒนธรรมนะคะ ดังนั้นวันนี้เลยเลือกที่จะพาทุกท่านไปชมความพิเศษของร้านหนังสือแห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่งนะคะ ที่อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟใต้ดินซีซื่อนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป้าหมายตอนนี้ที่จะต้องไปให้ถึงก่อนก็คือสถานีดังกล่าวนะคะ แล้วก็ค่อยไปต่อที่ ร้านหนังสือพิเศษที่จะแนะนำกันในวันนี้ค่ะ ซึ่งความพิเศษของร้านหนังสือที่ว่านี้นะคะ ก็คือจะจำหน่ายเฉพาะหนังสือวรรณกรรมปักกิ่ง แล้วก็เจ้าของนะคะ ก็เป็นคนที่เกิดในรุ่นยุคปี แปดสิบ ถ้าปัจจุบันนะคะ ถ้าคนเกิดปี แปดสิบ ก็ประมาณ สี่สิบ ได้แล้วแหละ อืม แล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญของตอนนี้ของที่จีนเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็เจ้าของร้านถือว่าเป็นชาวปักกิ่งโดยกำเนิดที่แบบว่ารุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตาทวดต่างๆนะคะ ก็คืออยู่ที่ปักกิ่งมาหลายรุ่นแล้วเห็นว่าประมาณ เจ็ด รุ่นด้วยกัน แล้วก็ต้องการที่จะคงความพิเศษของปักกิ่งนะคะ ตั้งใจที่จะเปิดร้านที่ขายเฉพาะหนังสือวรรณกรรมปักกิ่ง แล้วก็ท่ามกลางบรรยากาศวันๆของกรุงปักกิ่งก็คือเป็นบรรยากาศบ้านล้อมลานด้วยนะคะ เป็นความพิเศษของกรุงปักกิ่งเลย แล้วก็จะมีในร้านหนังสือนะคะ ในบริเวณนั้นก็จะมีเจดีย์โบราณสมัยราชวงศ์หยวนเนี่ย แค่บรรยากาศของร้านดิฉันก็เชื่อว่าน่าที่จะไปดูไปชมแล้วนะคะ นี่ เมื่อกี้เดินมา <laughs> ชักเหนื่อยเหมือนกัน วันเสาร์อาทิตย์นะคะ จะอยู่ในห้องทำไม เราจะต้องออกไปข้างนอก ไปเที่ยวพักผ่อนธรรมชาตินะคะ หรือว่าหาหนังสือดีๆอ่านกันดีกว่า อ่า นี่ รถมาแล้ว ขึ้นแล้วค่ะ โอ้ คนก็ยังเยอะไม่น้อยเลยทีเดียวนะวันนี้ เห็นไหมคะ ครอบครัวพากันออกไปท่องเที่ยวดีกว่า พักผ่อนด้วยกันเนาะ แล้วก็สายหนึ่งก็จะมีสถานี สถานีรถไฟมีอะไรต่างๆนะคะ การเดินทางสะดวกทีเดียวของกรุงปักกิ่งในการขนส่งมวลชน นี่อีกสองสถานีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปถึงซีซื่อกันแล้วจริงๆมีคำแนะนำที่อยากจะเล่าไปด้วยให้ทุกท่าน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอดูเนื้อหานิดนึงปึ๊บอ่า สถานีต่อไปหลิงจิ้งหูทงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการอ่านหนังสือจริงๆต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยให้ความสำคัญแต่อาจจะลงมือทำไม่ได้ <laughs> อาจจะไปสนใจเรื่องอื่นก่อนนะคะ ก็ถือว่าความสนใจแตกต่างกันไปเนี่ยไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าแต่ละวันนะคะ ทุกคนสามารถที่จะให้เวลากับการอ่านหนังสือได้เนี่ย ดิฉันเชื่อว่า อืม ชีวิตของแต่ละคนนะคะ ก็จะมีความสุข แล้วก็เป็นความผ่อนคลายที่ดีอีกรูปแบบหนึ่งเลย เพราะว่าหนังสือนะคะ ถือว่าเป็นอาหารสมองที่จะให้ความรู้แล้วก็ให้ความสุขหรือความบันเทิงไปได้พร้อมกันด้วย เพราะว่าเนื้อหาหนังสือของแต่ละรูปแบบนะคะ ดิฉันก็เชื่อว่า จะ สร้างความผ่อนคลายแล้วกัน อาจจะช่วยคลายเครียด การอ่านนะคะ ก็คือข้อดีเนี่ย เชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองนั่นเองนะคะ จะรอป้องกันภาวะสมองเสื่อม แล้วก็ ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นความจำนะ ทำให้เราได้รู้คำศัพท์ใหม่ ภาษาใหม่ ได้สำนวนความรู้ใหม่นะคะ ทักษะการพูดการเขียนเนี่ยของหลายๆคนก็จะได้ดีขึ้นด้วย อืม แล้วก็ในเรื่องของ การที่ปัจจุบันนะคะ หลายๆท่านอาจจะไม่ได้เลือก การอ่านในรูปแบบกระดาษเป็นหนังสือเล่มแล้วนะคะ
临近胡同站。
อ่า นี่ถึงหลิงจิ้ง
临近Hutong Station。请站稳扶好。
หลายๆท่านอาจจะเลือกอ่านในรูปแบบของดิจิทัลนะคะ หรือว่า e-book แล้วก็ซื้อผ่านออนไลน์เนี่ย จริงๆก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ดูตามความสะดวกของแต่ละคน แต่ ดิฉันเชื่อว่า ความเพลิดเพลินจากการที่ไปยืน อ่านในร้านหนังสือหรือว่ามีหนังสือซื้อกลับมานะคะ ที่เป็นเล่มเนี่ย ก็จะได้ความสุขไปในอีกรูปแบบนึง แล้วก็เป็นความผ่อนคลายที่ดีเลยนะคะ ก่อนนอนหรือว่าระหว่างช่วงมีเวลาว่างเนี่ย ถ้าเราได้หยิบหนังสือดีๆขึ้นมาอ่านสักเล่มนะคะ ชีวิตหรือว่ามุมมองใหม่ๆของพวกเราอ่ะ
下一站，
ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแน่นอนเลย
西四。列车运行方向左侧车门将要开启。
สถานีต่อไปเราจะลงกันแล้วนะคะ
Next station, 西四。
ซีซื่อ
Doors will open on the left.
แต่ว่าถ้าลงไปแล้วนี่ดิฉันอาจจะขอหยุดไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าอาจจะต้องดูทิศทางเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจากการเดินทางเนี่ย อาจจะต้องมองซ้ายมองขวาเยอะหน่อย กว่าจะไปถึงร้านหนังสือนะคะ ก็จะต้องมีช่วงระยะที่เดินเป็นส่วนหนึ่งเลย แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะคะ ก็วันอ่านหนังสือโลก วันหนังสือโลก และ ลิขสิทธิ์โลกสากลนี้นะคะ ก็องค์การยูเนสโกกำหนดตั้งไว้ก็เพื่อที่จะให้ทั่วโลกนะคะ ส่งเสริมประชาสัมพันธ์การอ่าน การจัดพิมพ์เผยแพร่ แล้วก็ปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาผ่านลิขสิทธิ์นั่นเอง อืม ก็ถือว่าอาหารนะคะ อาหารสมองอย่าง อย่างดีเลยสำหรับการอ่านหนังสือให้ความรู้ได้ความบันเทิงความสุขช่วยผ่อนคลายนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านนะคะ มีช่วงเวลาวันนี้ วันพักผ่อนแล้วอยู่บ้านเนี่ย อาจจะ ลองนะคะ หยิบหนังสือที่เคยอ่านมานานแล้วยังอ่านไม่จบหรือว่าอ่านจบไปแล้วแต่ว่า
西四站。
จำเรื่องราวไม่ได้แล้วลองหยิบขึ้นมาดูใหม่อีกรอบนะคะ ฟื้นฟูความรู้สึกดีๆด้วยกันอ๋อเดี๋ยวนะคะ หาทางออกก่อนรู้สึกว่าจะออกทางประตู อ่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ป้าย สถานีรถใต้ดิน นี่นะคะ เราอยู่กันที่นี่ you are here นี่ ซีซื่อค่ะ A B C D ดิฉันจะต้องออกประตู D นะคะ เท่าที่หาข้อมูลไว้ แล้วก็เดินลงใต้มานิดนึง จนกว่าจะไปถึงร้านหนังสือนะคะ โอเคค่ะ เราหาประตู D กัน D dog ฝั่งนี้คือประตู A B ประตูประตู D dog ต้องไปทางนู้นต่อ ว้าว สถานีนี้นี่ปกติบอกเลยนะคะว่า ไม่ได้คุ้นเคยที่จะมาเท่าเท่าไหร่นะคะ กับซีซื่อ นอกจากซีซื่อที่ปักกิ่งนะคะ ยังมีตงซื่อด้วยอ่า ซีก็คือตะวันตก ตงก็คือตะวันออกนั่นเองอ่าโอเคค่ะ มาถูกทางแล้วเจอประตู D dog นะคะนี่ แล้วก็ทางขึ้นนะวันนี้ ตอนนี้เจอที่เป็นแบบว่ามีทั้งทางขึ้นทางลงเป็นบันไดเลื่อนแล้วก็ <laughs> ถ้าใครที่อยากจะออกกำลังนะคะ ก็ใช้เดินบันไดปกติแล้วกันดิฉันขอเลือกบันไดเลื่อนก่อน เพราะไม่งั้นนอกจากจะ <laughs> เหนื่อยกว่าปกติแล้วภาพอาจจะยิ่งสั่นไหวกว่านี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศใต้ดินสถานี ซีซื่อนะคะ สายสี่ของกรุงปักกิ่ง สายสี่ก็จะเป็นในแนวเหนือใต้ ถ้าดูจากแผนที่นะคะ ก็จะวิ่งแนวเหนือใต้ แต่ว่าสายหนึ่งที่ดิฉันเริ่มต้นมาเนี่ยก็จะเป็นแนวตะวันออกตะวันตกนะคะในการเดินทาง โอเคค่ะนี่ ประตู D dog นะคะ ทางออก แล้วปัจจุบันนะคะ ก็คือนอกจากจะเป็น บัตรชำระปกติแล้วก็คือยังมีใช้มือถือใช้แอปพลิเคชันนะคะ ชำระค่าโดยสารก็ได้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอหา แอปที่ว่าชำระก่อนเปิดนิดนึงนะคะ โอเค นี่เอาให้ดูเห็นไหมเอ่ยนะคะ ก็จะเป็นโค้ดเป็นรหัสอย่างนี้ก็เอาไปสแกนโอเค นี่ โอเคเปิดแล้วค่ะ D dog โอเค นี่ค่ะ ซีซื่อหนานต้าเจียนะคะ ซีซื่อ South Station ประตู D dog นะคะ ก็คือปกติเนี่ยประตูทางออกของสถานีรถไฟใต้ดินใช่ไหมคะ ก็จะมี สี่ทางสี่ ประตูทางออกก็ A B C D เราก็เลือกออกทางที่ เหนือใต้ออกตกให้ใกล้กับทางที่เราจะไปต่อนะคะ โอเค นี่ ทางขึ้นทางลง นี่ค่ะ สูงทีเดียวเห็นไหมคะ เราลงมาใต้ดิน ระหว่างนี้นี่ก็ มีราวจับบันไดไปด้วย เพราะนี่ดิฉันก็ ไลฟ์ ไลฟ์โดยที่เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะ จับราวบันไดไว้ด้วย แล้วก็ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของความสะอาดนิดนึง ก็จะมีแอลกอฮอล์นะคะ ที่แบบว่า พกติดตัวไว้ แล้วก็อาจจะคอยเช็ดมือเช็ดไม้ หรือว่าถ้ายังไม่สะดวกนะคะ ก็ พยายามอย่าไปจับหน้าจับตา ก็ป้องกันกันไว้นิดนึง <laughs> แต่ไม่ต้องถึงกับวิตกกังวลจนทำอะไรไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ ออกมา สู่นี่บรรยากาศของปักกิ่งรอบๆนี้นะคะ เห็นไหมคะว่า แดดดี ลมแรงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เห็นไหมพวกสาวๆนี่ผมก็จะปลิวกันไสวเลย ส่วน อุณหภูมิตอนนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะขอเช็คนิดนึงเมื่อ เมื่อสักครู่ดูไว้จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนะคะ อ๋อ อุณหภูมิตอนนี้นะคะ ของกรุงปักกิ่งของวันนี้เลย ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสิบหก องศา ก็ถือว่าไม่หนาวไม่ร้อนจริงๆนะคะ แต่กลางคืนนี่ สิบหก องศา ถ้าลมพัดมานี่เย็นนะคะ ถ้าจะมาเที่ยวกรุงปักกิ่งในช่วงเมษา ยังถือว่า มาได้สบายๆ แต่ว่า <laughs> ยังต้องมีเสื้อคลุมนะคะ เห็น เห็นไหมเอ่ยว่าดิฉันก็ใส่เสื้อคลุมมา เดี๋ยวขอให้ดูเนาะ นี่ เห็นไหมคะ ก็คือถ้า รู้สึกหนาว เราก็เอาเสื้อคลุมออกมาใส่ เป็นแจ็คเก็ตนะคะ ข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดได้ ก็เลือกปรับให้ตามความสะดวก โอ้โห เด็กนะคะ นี่ คักกันทีเดียว ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วค่ะ <laughs> อากาศสดชื่นจริงๆนะ แล้วก็แดดดีมากๆเลยค่ะ มา มาที่จีนนี่ก็คือได้บรรยากาศครบสี่ฤดูเลยนะคะ เลือกมาเที่ยวได้ตาม ความชอบความต้องการของแต่ละคนเลย หนาวก็หนาวจัดจริงๆ ร้อนก็ร้อนจัดไม่แพ้ที่ไทยค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงนะคะ หลายๆคนอาจจะชอบบรรยากาศสองเดือนนี้มาก เออ สองฤดูนี้มากกว่า เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ดิฉันอาจจะต้องขอปิดไลฟ์แล้วล่ะ เดี๋ยวจะต้องขอดูทิศทางการเดิน ไม่อย่างนั้นนะคะ เอ่อ กล้องที่ถือไว้เนี่ยอาจจะสั่นไหวได้มากกว่านี้ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะ จะไปเจอกันไลฟ์นะคะ ในช่วง สิบเอ็ดโมงของไทยนะคะ ที่จะพาไปชมร้านหนังสือสุดพิเศษของกรุงปักกิ่งนะคะ ที่จะจำหน่ายเฉพาะหนังสือวรรณกรรมปักกิ่ง แล้วก็ท่ามกลางบรรยากาศวันๆของกรุงปักกิ่งค่ะ ก็คือบ้านล้อมลาน แล้วก็เจดีย์โบราณราชวงศ์หยวนนะคะ จะไปแนะนำให้ฟัง แล้วก็ไปชมพร้อมๆกันแล้วกันว่าบรรยากาศของที่นั่นนะคะ น่าดูเป็นพิเศษยังไง ดูไปยิ้มไป ไลฟ์ครั้งนี้นะคะ ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันตอน สิบเอ็ดโมงค่ะ บ๊ายบายค่ะ